ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 ได้เลยนะครับพี่สำหรับวันนี้นะครับมีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับพี่เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับรายการที่1นะครับพี่เป็นพระร่วงนะครับองค์นี้เป็นพระร่วงนะครับพี่หลังรางปืนนะครับองค์นี้เป็น ลพบุรีนะครับพี่องค์นี้เป็นลพบุรีนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่พระขึ้นสาสนิมแดงลูกว่าเลยนะครับนี่พระขึ้นลูกว่าเลยนะครับแดงลูกว่าเลยนะพี่นะแล้วดูนะครับนี่ร่องรอยนะครับมีคราบกรุนะครับพี่มีพวกคราบขี้ดินติดขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับพระร่วงหลังลังปืนองค์นี้นะครับพี่สวยๆเดิมๆนะครับองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเลี่ยมเก็บรักษาผิวอย่างดีนะครับ เลี่ยมเก็บรักษาผิวอย่างดีนะครับสำหรับพระร่วงหลังลังปืนนะครับพี่ดูนะครับดูเนื้อนะครับพี่เนื้อเก่านะครับพี่เนื้อเก่าแล้วก็ร่องรอยคราบ ความเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคราบขี้ดินนะครับคราบขี้กรุต่างๆนะครับ ยังสวยงามสมบูรณ์อยู่นะครับพี่นี่มีคราบคงคราบไข่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับพระร่วงหลังลังปืนนะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงองค์นี้นะครับขอ 1,000 บาทนะครับพี่รายการที่1เอาไป 1,000 บาทนะครับต่อมารายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับพี่รายการที่2เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ2460นะครับพี่เป็นเหรียญปี 2460นะครับเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยพี่ดูนะครับร่องรอยนะครับด้านเส้นตะแกรงรองฐานนะครับนี่คมชัดนะครับเป็นฟันปลาเลยนะพี่นะเป็นฟันปลาเลยพี่แล้วดูนะครับ ร่องรอยการปั๊มนะครับความคมชัดตัวหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบนะครับตัวเหรียญนะครับด้านขอบนะครับจะเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับพี่ตัวเหรียญจะเป็นข้างเลื่อยนะครับสวยเดิมนะครับพี่เหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับนี่ดูนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับเหรียญเดิมๆอยู่เลยนะครับพี่เหรียญยังเดิมๆอยู่เลยนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะครับสำหรับเหรียญนี้เอาไป800 บาทนะครับรายการที่2ขอ800 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับรายการที่3นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับพี่เป็นพระปิตาหล่อโบราณนะครับองค์นี้เก่าจัดเลยนะพี่นะองค์นี้เก่าจัดเลยนะครับไม่ทราบสำนักนะครับพี่องค์นี้ไม่ทราบสำนักนะครับแต่เก่าจัดเลยนะครับนี่ดูนะครับดูเนื้อโลหะสไตล์การหล่อนะครับยุค 2400 กว่าๆแน่นอนนะครับแบบนี้หล่อโบราณยุค24กว่าแน่นอนนะครับเก่าจัดนะครับพี่แต่ไม่รู้สำนักนะครับไม่รู้สำนักนะครับเอาไป500 บาทแล้วกันนะครับเอาไป500 บาทนะครับพระแท้นะครับของ500 บาทนะครับรายการที่3นะครับพี่ต่อมารายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ รายการที่ 4 เป็นเขี้ยวเสือนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียนะครับ หรือว่าวัดคลองด่านนะครับนี่ดูนะครับเขี้ยวเสือนะครับเลี่ยมกระเช้านะครับพี่ตัวนี้เลี่ยมกระเช้าสวยๆเลยนะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับนี่แล้วดูรอยจานนะครับ มีรอยจานเก่าๆนะครับพี่มีรอยจานเก่าๆนะครับ สวยเดิมนะครับพี่องค์ตัวนี้สวยเดิมนะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียนะครับ หรือว่าวัดคลองด่านนะครับนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับ แล้วเลี่ยมกระเช้ามาด้วยนะพี่นะเนี่ยกำลังน่ารักเลยนะครับห้อยขึ้นคอได้เลยนะพี่นะเอาไว้ใช้ขึ้นคอได้เลยนะครับ ตัวนี้เอา 1,000 บาทแล้วกัน ตัวนี้ขอ 1,000 บาทแล้วกันพี่นะเบาๆนะครับ ราคานี้เบาๆนะครับนะค่าเลี่ยมก็ 500 แล้วมั้งพี่เลี่ยมเงินแบบนี้พี่เอา 1,000 บาทนะครับ รายการที่ 4 นะครับ ต่อมารายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ เป็นภาพถ่ายนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่องค์นี้นะครับนี่พี่ดูเลยนะครับนี่โอ้โห นะพี่นะนี่ดูนะครับร่องรอยความเก่านะครับ เป็นภาพถ่ายสีขาวดำนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่สวยเดิมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับพี่แบบนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นภาพถ่ายอัดกระจกเก่าๆนะครับ แล้วเลี่ยมพลาสติกอีกหนึ่งทีนะพี่นะพระค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับ พระค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับ รายการนี้นะครับพี่ขอ 800 บาทนะครับ รายการที่ 5 นะครับ เอาไป 800 บาทนะครับ รายการที่ 5 นะครับ ต่อมารายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี 17 นะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ปี 17 นะครับ เหรียญสวยนะครับพี่เหรียญนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับนี่พี่ดูนะครับร่องรอยตัวหนังสือนะครับ ความคมชัดนะครับพี่เหรียญสวยเดิมๆนะครับ2517 นะครับเป็นเหรียญปี 2517 นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่รุ่นสร้างบารมีนะครับ ไม่ขออภัยนะครับปี 17 นะครับพี่ขออภัยนะพี่นะ พูดผิดนะครับเป็นเหรียญปี 17 นะครับเหรียญนี้เอา 600 บาทนะครับเหรียญนี้เอา 600 บาทนะครับเหรียญมีรอยจานนะพี่นะนี่เหรียญมีรอยจานนะครับเหรียญมีรอยจานนะพี่นะเอา 600 บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับพี่เหรียญนี้ขอ 600 บาทนะครับเหรียญปี 17 นะพี่นะรายการที่ 6 นะครับ ต่อมารายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับ องค์นี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะเนื้อโลหะทองผสมนะครับ พระหล่อเก่านะครับ ผิวพรรณเก่าหิ้งเลยนะครับพี่ผิวพรรณเก่าๆหิ้งๆเลยนะพี่นะเนี่ยดูตามซอกนะครับ จะมีพวกขี้เบ้าติดอยู่เลยนะครับพี่จะมีขี้เบ้าติดอยู่เลยนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับ สไตล์แบบว่าเนื้อโลหะทองผสมนะครับ แล้วดูใบหน้าใบตาพี่นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้สวยเดิมนะครับนี่แล้วพระมีอาการตอกหมุดนะครับ บริเวณที่หัวเข่าด้านซ้ายนะครับพี่บริเวณหัวเข่าด้านซ้ายนะครับ แล้วดูโลหะนะพี่นะแล้วดูโลหะนะพี่เก่าปึกนะครับ องค์นี้เก่าปึกนะครับพี่แบบนี้นะครับพี่แบบนี้นะครับ ขอสัก800 บาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ ก้นอุนะครับขอ 800 บาทนะครับ มีรอยตอกหมุดชัดเจนนะครับ 800 บาทนะพี่นะรายการที่ 7 นะครับ ต่อมารายการที่ 8 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ ปี 08 นะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของอาจารย์ทิมนะครับพี่เป็นเหรียญเลื่อนอาจารย์ทิมนะครับนี่พี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับพี่เหรียญสวยเดิมนะครับเหรียญสวยเดิมนะครับเหรียญนี่แบบว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับเหรียญแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้เลยนะครับนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้เลยนะพี่นะเหรียญสวยเดิมนะครับพี่เหรียญนี้สวยเดิมนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 08 นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของหลวงปู่ทิมนะครับพี่เหรียญนี้ขอ 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้ขอ 1,000 บาทนะครับไม่แพงนะครับพี่เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับรายการที่ 8 นะครับ ประมาณรายการที่ 9 นะครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ฐาน 6 ชั้นอกล่องนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐาน 6 ชั้นอกล่องนะครับ เนื้อเก่านะครับพี่เนื้อเก่านะครับ ผิวพรรณจัดจ้านนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าแล้วผิวพรรณจัดจ้านนะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยความสวยความเดิมนะครับพี่พระสวยเดิมนะครับนี่ดูนะครับ ความสวยนะสวยจริงนะครับ แล้วดูนะครับ พระเหมือนจะมีรอยฝนขอบนะครับพี่เหมือนจะมีรอยฝนขอบนะครับ แล้วดูนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนะพี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ พิมพ์ฐาน 6 ชั้นอกล่องนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่องค์นี้ชัดเจนนะครับ ขอสัก800 บาทนะครับพี่องค์นี้เอาไป 800 บาทนะครับวัดเกตชัยโยนะครับ ขอ 800 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่รายการ ที่ 10 นะครับต่อมารายการที่ 10 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับพี่องค์นี้เป็นปิดตานะครับ เนื้อผงคุกรักนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับพี่เป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับนี่พี่ดูคราบลักนะครับคราบลักยังเป็นลักเก่าเลยนะพี่นะเนี่ย รักเนื้อองค์พระนะพี่แน่น ๆ เลยนะครับ แล้วดูนะครับพิมพ์ทรงนะครับความคมความชัดนะครับ ของพระนะพี่คมชัดสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะคมชัดสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่สำหรับพระปิดตานะครับหลังแบบนะครับพี่หลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับพี่แบบนี้สวยเดิมนะครับ พระเป็นธรรมชาตินะครับ พระเป็นธรรมชาตินะครับนี่องค์นี้นะครับพี่ขอ 1,000 บาทนะครับ ขอ 1,000 บาทนะครับปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับ เนื้อผงคุกรักแล้วก็จุ่มรักนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับรายการที่11นะครับ11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเจริญพรนะพี่นะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับเนื้อนวะนะครับเหรียญนี้แจกกรรมการนะพี่นะเหรียญนี้แจกกรรมการนะครับพี่แล้วดูนะครับนี่โอ้โหเหรียญนะครับร่องรอยความสวยนะครับนี่ปี2536นะครับปี2536นะครับพี่แล้วเหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญเมตตามหานิยมนะครับเนื้อนวะนะครับต่อโค้ด999นะพี่นะต่อโค้ด999นะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะพี่นะนี่ดูนะครับ ต่อโค้ด99ตัวนะครับต่อโค้ด99ตัวนะครับเหรียญสวยและสมบูรณ์มากนะครับเหรียญนี้สวยและสมบูรณ์มากนะครับขอ 1,000 บาทนะพี่นะ ขอ 1,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะพี่นะเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ 1,000 นะครับพี่ รายการที่11นะครับต่อมารายการที่12นะครับเป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะตัวนี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับของอาจารย์เฮงนะครับวัดเขาดินนะครับพี่เนี่ยเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับนี่เสือมีไข่นะครับเป็นเสือตัวผู้นะครับพี่เป็นเสือตัวผู้นะครับของอาจารย์เฮงนะครับวัดเขาดินนะครับพี่ตัวนี้สวยมากนะครับตัวนี้สวยมากนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยจัดชัดเจนนะครับตัวนี้สวยจัดชัดเจนนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยนะครับความคมชัดนะครับการแกะนะครับการเลี่ยมนะครับพี่นี่เดิมๆเก่าๆเลยนะครับสำหรับเขี้ยวเสือนะครับพี่แกะเป็นรูปเสือนะครับของอาจารย์เฮงนะครับวัดเขาดินนะครับ เกจิยุคเก่านะครับสมัย 2400 กว่าๆนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับตัวนี้ขอ 1,000 บาทนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับ13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่2482นะครับเหรียญนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพนี่สวยนะครับพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเหรียญที่สภาพสวยนะครับเป็น เหรียญเก่าโบราณนะครับยุค 2400 กว่าๆนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับขอบปิ้นตั้งเป็นขอบกระด้งนะพี่นะขอบปิ้นตั้งเหมือนขอบกระด้งนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับพี่เหรียญสวยเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ2482นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับนานๆจะเจอสักหนึ่งเหรียญนะครับพี่แล้วเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเอาไป 3,000 บาทแล้วกันพี่เหรียญนี้เอาไป 3,000 บาทแล้วกันพี่รายการที่13นะพี่นะขอ 3,000 บาทนะครับ ต่อมารายการที่14นะครับรายการที่14นะครับเป็นหมากทุยนะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแบบนี้เรียกว่าหมากทุยหัวใจไก่นะครับนี่มีการลงรักเก่าๆนะครับพี่ดูเชือกนะพี่นะเชือกนี่เก่ากึกเลยนะครับเชือกนี่เก่าปึ๊กเลยพี่นี่เก่าเดิมๆเลยนะครับสำหรับหมากทุยหัวใจไก่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ลูกนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่มีการลงรักปิดทองเก่ามาด้วยนะครับสำหรับหมากทุยหัวใจไก่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลูกนี้นะครับพี่นี่ลูกนี้นะครับขอ 1,200 บาทนะครับลูกนี้ขอ 1,200 บาทนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่เอาไป 1,200 นะครับรายการที่14นะครับ ต่อมานะครับพี่รายการที่15นะครับ15นะครับเป็นเหรียญเก่านะพี่นะเป็นเหรียญพระครูพรหมจริยคุณนะครับพี่เป็นเหรียญพระครูพรหมจริยคุณนะครับนี่เป็นเหรียญเก่านะครับขอบข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่พระครู พรหมจริยคุณนะครับนี่ดูนะครับเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะเนี่ยพี่ดูเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลานี่เด้งเลยนะพี่นะถ้าเป็นเหรียญถอดเนี่ยเม็ดไข่ปลาพวกนี้จะฝ่อหมดนะครับจะแบบว่าไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยตึงนะครับนี่แล้วดูขอบข้างนะครับเป็นขอบกระบอกเรียบๆชัดเจนนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมชัดเจนนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้เป็นเหรียญจังหวัดไหนนะครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญเกจิอาจารย์จังหวัดไหนนะครับเอาเป็นว่าเอาไป800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16นะครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับพี่เนื้อผง คุกลักนะครับแล้วปิดทองเก่านะครับองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับพี่ องค์นี้เนื้อจัดมากนะครับสวยเดิมนะครับพี่ สำหรับพระปิดตานะครับนี่หลวงปู่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายชลบุรีหรือว่าสายไหนนะครับแต่เนื้อเก่านะครับพี่เนื้อเก่ามากนะสำหรับปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วปิดทองเก่าๆเดิมๆนะพี่ขอ700 บาทแล้วกันเอาไป700 บาทแล้วกันนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ขอ700 บาทนะครับพี่สวยเดิมแบบนี้นะครับ700นะครับ700นะครับพี่ต่อมารายการที่17นะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อโลหะทองแดงนะครับเป็นเหรียญปั๊มเก่านะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มเก่านะครับเหรียญนี้เอา800 บาทแล้วกันพี่นี่เอา800 บาทนะครับเหรียญเก่านะครับนี่พี่ดูร่องรอยเขาเรียกว่าร่องรอยพวกการใช้นะครับพวกสาสนิมนี่ขึ้นกัดกินเหรียญแล้วนะพี่นะกัดกินเหรียญแล้วนะพี่นะแล้วดูนะครับในห่วงเชื่อมนะครับขอบข้างเหรียญนะครับจะมีรอยฟันตัดไม่ได้เลยนะครับพี่ซึ่งเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับซึ่งเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับจะเป็นขอบกระบอกและขอบข้างเลื่อยนะครับเป็นเหรียญปี 2466 นะครับเป็นเหรียญปี 2466 นะครับและดูนะครับห่วงเชื่อมสวยๆเดิมๆด้วยพี่เหรียญห่วงเชื่อมสวยเดิมด้วยนะครับพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่เหรียญนี้ขอ800 บาทนะครับสวยมากนะครับเอาไป800นะครับพี่ ต่อมานะครับรายการที่18นะครับ18นะครับเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับตัวนี้แกะจากงานะครับพี่ตัวนี้แกะจากงานะครับและแกะได้แบบเก่ามากนะครับตัวนี้แกะเก่าฉ่ำเลยนะครับพี่นี่แกะเก่าผิวฉ่ำใสเลยนะครับผิวฉ่ำใสเลยนะครับสำหรับแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นงาแกะนะครับตัวนี้เป็นงาแกะนะครับหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับตัวนี้สวยเก่าแล้วเลี่ยมเงินนะครับพี่สวยเก่าแล้วเลี่ยมเงินนะครับตัวนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ FC นะตัวนี้แบ่งปันพี่ๆ FC นะพี่นะเอาไป 2,700 บาทนะครับตัวนี้เอาไป 2,700 บาทนะครับพี่เนี่ยสวยๆเดิมๆนะครับเอา 2,700 บาทนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมานะพี่นะรายการที่19นะครับ19นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่2470ป่ะพี่2470นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เสมานะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะนี่แล้วดูนะครับเหรียญมีรอยจานนะครับเหรียญมีรอยจานนะครับเหรียญจานแบบว่านี่จานทั่วด้านหน้าเหรียญเลยนะพี่นะเหรียญจานทั่วด้านหน้าเหรียญเลยนะครับแล้วขอบนะครับขอบข้างนะพี่นะเหมือนจะเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับนี่เป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยด้วยนะครับเหรียญขอบข้างเป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยด้วยนะครับเหรียญสวยและเหรียญเก่านะครับมีรอยจานด้วยนะครับด้านหลังเป็นการจานยันผู้ซ้อนนะครับแล้วดูนะครับกระไหล่นะพี่นะเหรียญกระไหล่นะครับกระไหล่ยังติดแบบแผ่วๆแห้งๆนะครับกระไหล่ยังติดแผ่วๆแห้งๆนะครับสวยเดิมนะครับพี่เหรียญนี้สวยเดิมนะครับขอ 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเสมานะครับ2470นะครับขอ 1,000 บาทนะครับขอบข้างเป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับแล้วโลหะเก่าแบบนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับรายการที่19นะครับต่อมารายการที่20นะครับ20นะครับเป็นนางกวักนะพี่นะเป็นนางกวักแกะเก่านะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นเขาเหมือนปิดตะกั่วมานะพี่นะแล้วมีรอยจานนะครับแล้วมีรอยจานเก่าๆนะครับพี่ เนี่ยส่องดูนะครับความเก่านะครับเก่าปึกนะครับพี่แบบนี้เก่าปึกอยู่แล้วนะครับสำหรับงาแกะนางกวักเก่านะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับชิ้นนี้นะครับพี่ชิ้นนี้นะครับขอ700 บาทนะครับพี่เอาไป700 บาทนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่มีชิ้นเดียวนะครับ700ราคานี้โอ้โหไม่แพงนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับต่อมารายการที่21นะครับ21นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับแล้วพี่ดูเนื้อโลหะนะพี่นะนี่พี่ดูโลหะก่อนพี่นี่ดูโลหะนะครับ เป็นโลหะเก่านะพี่นะยุค100 ปีเลยพี่โลหะแบบเนี้ยโลหะ100 ปีเลยนะครับแล้วดูนะครับนี่โอ้โหพวกร่องรอยการเดือดนะครับของโลหะนะครับ เดี๋ยวพลิกมาดูด้านหน้านะพี่นะพลิกดูด้านหน้านะจะเห็นนะครับเป็นเม็ดขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์5ชายนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์5ชายนะครับเนื้อเก่ามากนะครับเนื้อเก่ามากแล้วพิมพ์สวยนะครับจมูกนะพี่จมูกเป็นจมูกชมพู่นะครับแล้วดูรอยยิ้มนะครับเป็นรอยยิ้มแบบเสี้ยวพระจันทร์นะครับด้านใต้ฐานจะเป็นรอยเดือดนะครับจะเป็นรอยเดือดของการเทช่อนะครับองค์นี้สวยมากนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับวัดบางคลานนะครับมี5ชายนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับรายการที่21นะครับต่อมารายการที่22นะครับเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับพี่ เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับเนื้อนวะนะครับของหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่ ล้อแม็กนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะมีโค้ดต่อเต่านะครับมีโค้ดต่อเต่านะพี่นะแล้วจะมีโค้ดอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือนี่เลยนี่เป็นเหมือนตัวนะนะครับเป็นเหมือนตัวนะนะครับแล้วดูนะครับ เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับเนื้อนวะนะครับหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะองค์นี้สวยๆเดิมๆนะเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะพี่นะเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะพี่นะเอาไป500บาทนะครับแบบนี้ขอ500บาทนะครับรายการที่22นะครับเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โตะนะครับ500นะครับพี่ต่อมานะครับรายการที่23นะครับเป็นน้ำเต้านะพี่นะหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญเลยพี่นี่ มีภาพถ่ายนะครับมีภาพถ่ายนะครับอยู่บริเวณ ด้านใต้น้ำเต้านะครับนี่เป็นภาพถ่ายสีขาวดำนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยมันแบบ มันมองยากนะพี่นะไฟมันไม่ถึงนะครับสำหรับน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับลูกนี้นะพี่นะเดี๋ยวจะลอง ส่องดูทีหนึ่งนะพี่นะเผื่อจะเห็นภาพนะครับ ถ้ามีภาพถ่ายนะพี่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นภาพอยู่ตรงกลางนะครับลูกนี้นะครับพี่เอาไป800บาทนะครับเอาไป800บาทนะครับสีแดงนะครับแรงฤทธิ์นะครับพี่นี่สีแดงแรงฤทธิ์นะครับสำหรับน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะพี่นะภาษีเจริญนะลูกนี้ขอ800บาทนะครับสวยเดิมนะครับนานๆเจอนะครับพี่นานๆเจอนะครับ ต่อมาพี่เป็นรูปหล่อนะครับอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับองค์นี้เป็นรูปหล่ออาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับพี่สวยเดิมนะครับก้นอุดเงินหรือเปล่านะพี่ ก้นอุดเงินหรือเปล่านะครับพี่สำหรับรูปหล่ออาจารย์นำนะครับพี่องค์นี้สวยเดิมนะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับและดูใบหน้านะพี่นี่โอ้โหใบหน้าใบตาติดชัดนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะด้วยนะครับนี่แล้วดูร่องรอยนะครับมีโค้ดด้านหลังนะครับมีโค้ดด้านหลังนะครับนี่โอ้โหพระหล่อแบบว่าเป็นหล่อแบบหล่อยุคใหม่ๆหน่อยนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับพี่องค์นี้สวยนะครับต้องบอกก่อนแล้วว่าองค์นี้สวยและสมบูรณ์นะครับก้นอุดเงินนะครับพี่มีกิ่งนะครับมีกริ่งนะครับองค์นี้ขอ 1,500 บาทนะครับสำหรับรูปหล่ออาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับเอาไป 1,500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ 1,500 นะครับเบาๆนะพี่นะแบ่งกันเบาๆนะพี่นะ ต่อมานะครับเป็นปิดตากรมหลวงนะครับพี่เป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ รุ่นกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ด้านหลังเป็นหลังตะแกรงนะครับด้านหลังเป็นหลังตะแกรงนะพี่นะแล้วมีการปิดทองเก่านะครับพี่องค์นี้เขาปิดทองเก่านะครับพระสวยนะครับนี่พระสวยมากนะสำหรับปิดตากรมหลวงนะครับพี่ของหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้เอา500บาทแล้วกันองค์นี้เอาไป500บาทแล้วกันพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ขอ500นะครับรายการที่25นะครับ25ขอ500บาทนะครับต่อมา26นะครับ 26นะครับเป็นพระรอดนะพี่นะเป็นพระรอดมหาวันนะครับนี่องค์นี้นะครับเป็นพระที่โอ้โหสวยนะครับนี่ดูเส้นดูความคมชัดนะครับนี่แล้วดูเนื้อนะพี่นะดูเนื้อนะพี่ดูความเก่าพี่เก่าปึ๊กเลยนะครับองค์นี้เก่าปึ๊กเลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ สวยๆเดิมๆและเนื้อหาเนี่ยเก่ามากนะครับเนื้อหานี่เก่ามากนะครับนี่ดูนะพวกเม็ดแร่ต่างๆนะครับเป็นพวกแร่มะขามหรือว่าจะเป็นร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือนะครับลงไปที่องค์พระนะพี่การกดพิมพ์นะครับพระสวยนะครับองค์นี้เป็นพระที่สวยและสมบูรณ์นะครับสำหรับพระ เนื้อดินนะครับพระรอดมหาวันนะครับพี่นี่เป็นเลี่ยมเงินด้วยนะพี่นะเลี่ยมเงินด้วยนะครับนานๆจะเจอนะครับองค์นี้ขอ 2,300 บาทนะครับองค์นี้เอาไป 2,300 บาทนะครับรายการที่26นะครับพี่ต่อมานะครับเป็นรายการที่27นะครับ27นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับเป็นเหรียญพระไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับปี 2500นะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงปี 2500นะครับแล้วดูเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าโบราณปี 2500 ดูง่ายชัดเจนนะครับเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยตัวตัดนะพี่นะแล้วดูนะครับใบหน้าใบตานะครับความสวยความสมบูรณ์นะครับพี่เหรียญสวยเหรียญสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญพระครูไพโรจน์นะครับวุฒาจารย์นะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเอาไป800 บาทนะครับเหรียญพระครูไพโรจน์นะพี่นะขอ800นะครับรายการที่27นะครับ ต่อมารายการที่28นะครับเป็นเหรียญพระปิตาพังพการนะครับเนื้อเงินนะครับพี่เป็นเหรียญพระปิตาพังพการเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับนี่ดูนะครับผิวกระจกเลยนะพี่นะผิวเป็นผิวกระจกเลยนะครับสำหรับเหรียญพระปิตาพังประการนะครับ เนื้อเงินนะครับพี่เหรียญนี้โคตรนานๆจะเจอทีเลยพี่นานๆจะเจอสักหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญพระปิตาพังประการเนื้อเงินนะครับเหรียญสวยมากนะครับนี่พี่ดูนะครับร่องรอยความคมนะครับแล้วเนื้อเงินนะพี่ผิวเขาจะแบบเลื่อมเป็นวาวเลยนะพี่นะเลื่อมวาวเลยนะพี่นะสวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะขอ 3,000 บาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอ 3,000 บาทนะครับปิดตาพังประการเนื้อเงินนะครับรายการที่28นะครับเอาไป 3,000 นะพี่นะต่อมารายการที่29นะครับ29นะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับลูกนี้นะพี่นะในดูลักนะครับเนี่ยพี่ดูลักนะพี่นะลักเก่านะครับลักเก่าเลยนะพี่นะลักแห้งเก่านะครับรัดเชือกเลยนะครับพี่แล้วดูความสวยนะครับลูกนี้สวยสมบูรณ์นะครับลูกนี้สวยสมบูรณ์นะครับพี่สำหรับเบี้ยแก้นะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับลูกนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับประหลอดดังนะครับ ประหลอดดังนะครับแล้วลูกใหญ่นะพี่นะแล้วลูกใหญ่นะครับลูกนี้ขอ 1,000 บาทนะครับพี่ลูกนี้ขอ 1,000 บาทนะครับรายการที่29นะครับต่อมานะครับรายการที่30นะครับ30นะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นปิดตานะครับหลังยันนะครับของหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับนี่พี่ดูนะครับเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเก่าๆสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะเก่าสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่ แล้วพี่ดูนะครับร่องรอยนะครับความคมชัดนะครับของการกดพิมพ์นะพี่พระสวยนะครับกดพิมพ์ได้คมได้ชัดได้ลึกนะครับแล้วดูนะพี่นะเนี่ยโอ้โหนี่ดูนะครับตามซอกนะเป็นซอกลึกๆนะพี่นะเป็นซอกลึกๆสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับปิดตานะครับหลังยันนะครับหลวงปู่แก้วนะครับ องค์นี้นะครับพี่ขอ800บาทนะครับรายการที่30นะครับ800ต่อมา31นะครับเป็นเจ้าสัวนะพี่นะเป็นเจ้าสัวรุ่น2นะครับของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่น2นะครับมีโค้ดตอกนะครับนี่ดูง่ายๆนะครับแบบนี้ดูง่ายๆนะครับแล้วสวยนะครับพี่แบบนี้ดูง่ายแล้วสวยแล้วเดิมนะครับนี่ดูใบหน้านะพี่นะดูใบหน้าแล้วดูร่องรอยความคมนะครับนี่หล่อได้แบบชัดๆคมๆนะพี่นะสวยมากนะครับนี่มีตะไบเรียบร้อยนะครับมีตะไบเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าสัวรุ่น2นะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่เอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับรายการที่31นะครับ ต่อมารายการที่32นะครับเป็นรูปหล่อนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหัวหลิมนะครับปี14นะครับพี่ของอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเนื้อนวะนะครับ องค์นี้เป็นหล่อโบราณแล้วเนื้อนวะนะครับแล้วดูนี่พี่แล้วดูความสวยเลยพี่เนี่ยผิวไฟขึ้นเลยนะพี่นะองค์นี้ผิวไฟขึ้นเลยพี่แล้วพระสวยมากนะพี่นะจมูกโด่งนะครับจมูกโด่งครับตัวหนังสือนะครับเส้นสายจีวรนะครับสังกติต่างๆนะครับคมชัดนะครับพี่เส้นสายสังกติรายยันต่างๆนะครับคมชัดนะครับแล้วดูจมูกเลยพี่จมูกคมชัดนะครับสวยมากนะครับสำหรับรูปหล่อหัวริมนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับองค์นี้มีกริ่งนะครับเอาไป 1,600 บาทนะครับองค์นี้เอาไป 1,600 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นปิดตานะครับเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่องค์นี้เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านใต้ฐานนะครับมีการอุดตะกรุดนะพี่นะมีการอุดตะกรุดนะครับลงไปนะครับแล้วดูนะพี่นะนี่นิ้วมือนะครับเรียงชิดนะครับพี่นิ้วมือนะครับเรียงชิดนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่แล้วดูนะครับใบหน้าใบตานะครับความคมชัดนะครับค่าแป้งเดิมๆนะครับพี่องค์นี้ค่าแป้งเดิมๆแล้วดูยันนะครับยันด้านหลังนะพี่นี่ ยังคมยังสวยอยู่นะครับแบบนี้ยังคมยังสวยอยู่นะครับสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะต่อมา34นะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับพี่องค์นี้เป็นพระท่ากระดานนะครับเป็นน่าจะเป็นทาง สุพรรณไหมพี่น่าจะเป็นทางสุพรรณนะพี่นะหรือไม่ก็กาญจนบุรีนะครับแล้วพี่ดูดิพี่เนี่ยคราบกรุนะครับนี่พี่ดูคราบกรุก่อนพี่นี่ดูคราบความเก่าก่อนพี่นี่ดูเนื้อดูก่อน ดูเนื้อดูความเก่าก่อนพี่นี่เก่าปึ๊กเลยนะครับแบบนี้คือเก่าปึ๊กเลยนะสำหรับพระท่ากระดานนะครับพี่นี่ไม่รู้ว่ากาญจนบุรีหรือว่าสุพรรณบุรีนะครับลองดูนะครับพี่แล้วพระสวยนะครับแล้วพระสวยนะครับนี่ดูการปิดทองนะพี่นะปิดทองเดิมๆเลยพี่ปิดทองเดิมๆเลยพี่นี่ดูนะครับ เนื้อเก่าจัดจ้านได้ใจนะครับองค์นี้ขอ 2,700 บาทนะครับเอาไป 2,700 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระท่ากระดานนะครับสุพรรณบุรีหรือกาญจนบุรีลองเตเอานะพี่นะเอาไป 2,700 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับปี 24นะครับองค์นี้เป็นปี 24นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับนี่โอ้โหพิมพ์คมชัดนะครับองค์นี้พิมพ์คมชัดนะครับขอ600 บาทนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับปี 24นะครับนี่ปี 24นะครับเอาไป600นะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นช้างคู่นะครับพี่รุ่นช้างคู่นะครับองค์นี้ดูง่ายเลยพี่ องค์นี้ดูง่ายๆเลยนะพี่นะเนี่ยสวยๆเดิมๆนะครับดูง่ายๆพี่เนี่ยดูการตะไบนะพี่ตะไบแบบสวยๆเป็นธรรมชาตินะครับแล้วดูผิวน้ำทองนะครับผิวน้ำทองขึ้นสวยๆนะพี่นะผิวน้ำทองขึ้นสวยๆนะครับนี่สวยเดิมเลยนะครับพี่แบบนี้สวยเดิมเลยนะครับสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นช้างคู่นะครับพี่องค์นี้นะครับเอาไป600 บาทนะครับเอาไป600 บาทนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ